อันนี้เป็นพริกที่อยู่ <coughs> ข้างที่นอนนะ ข้างห้องเก็บของนะครับ ก็ถือว่าดกอยู่นะฮะ โตเต็มที่ ถือว่าดกอยู่นะครับ ถือว่าดกพอสมควรอยู่นะครับ อันนี้เป็นพริกกำลังเก็บนะครับ กำลังเก็บ เก็บไปเพาะต่อ ถ้าขายก็คงน่าจะยัง อันนี้ผมหักตัดทิ้งนะ เหี่ยว เป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับ ขายก็คงยังขายไม่ได้ คิดว่าคงยังไม่มากพอนะครับ ยังต้นโตยังไม่กี่ต้นนะครับ อัปเดตให้ดูนะครับ อันนี้เป็นต้นโตเต็มที่สูงท่วมหัวนะฮะ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกครับ น้ำไม่ได้ลดอะไรเลยครับ โอเคครับผม